สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุดขนาด สิบสอง ตันนะครับผมของยี่ห้อ CATERPILLAR มาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะเป็น CATERPILLAR รุ่น สามหนึ่งสอง อี ขีดสอง นั่นเองนะฮะตามชื่อต้นคลิปของเราเลยนะครับนี่เรียกได้ว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างใหม่ขึ้นมามากๆนะลูกค้าครับซึ่งถ้าเกิดจะให้เทียบเจ้าตัวนี้เนี่ยกับรถที่ขายที่ศูนย์บ้านเรานะลูกค้าครับเขาจะเทียบเท่ากับตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง จี ซี บ้านเรานะครับอ่าแต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะเป็นรถที่ผลิตนะฮะและก็นำเข้าจากญี่ปุ่นทั้งคันเลยนะครับแน่นอนเรื่องสเปคเนี่ยจัดเต็มนะลูกค้าครับแล้วก็เจ้าตัวนี้ด้วยความที่เป็นรุ่นใหม่ขึ้นมารูปทรง body ของเขานะฮะจะได้เป็นโฉมใหม่ทั้งหมดเลยก็จะมีความบึกบึนนะฮะดูเท่นะฮะดูแบบโรโบคอปนะลูกค้าครับบึกบึนนะฮะเท่หล่อเหลามากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับนี่เท่มากนะลูกค้าครับแล้วก็แน่นอนนะฮะรุ่นแบบนี้กล้องหลังก็จะมีติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับด้านหลังก็จะตีโลโก้ CAT แบบนี้เลยนะฮะบ่งบอกชื่อรุ่นชัดเจนนะครับนี่หล่อมากนะคันนี้นะครับอ่า CAT สามหนึ่งสอง อี นะครับในส่วนของฝั่งนี้นะฮะจะเป็นในส่วนของพวกหม้อน้ำนะฮะลูกค้าครับหม้อกรองอากาศหม้อแบตเตอรี่จะอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับแล้วก็ตามสายเครื่องจักรของ CATERPILLAR เขาจะมีตัวเปิดปิดสวิตช์แบตเตอรี่ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับเพื่อหยุดหน้างานหลายวันนะก็สามารถตัดแบตเตอรี่ตรงนี้ได้เพื่อเป็นการ save แบตของเราในตัวได้ด้วยนะครับอ่ากันแบตรั่วนะครับนี่หล่อมากนะฮะ สามหนึ่งสอง อี นะครับลูกค้าครับอ่ะเดี๋ยวเดินอ้อมไปดูในส่วนของสภาพปั๊มของเขากันหน่อยนะครับนี่ CAT สามหนึ่งสอง อี เปิดปั๊มมานี่สวยกริบนะฮะบอกเลยนะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีนะลูกค้าครับ นี่ สวยนะครับคันนี้นะฮะ CATERPILLAR สามหนึ่งสอง อี นะฮะนี่สวยๆเลยนะครับด้านข้างก็แน่นอนมีช่องเก็บของติดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วก็สเปคของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาจะเป็นสเปคใบแท็กใหญ่แบบนี้เลยนะครับนี่ลุงบ่อลงเลนเนี่ยตอบโจทย์แน่นอนนะตัวนี้นะครับสวยมาก boom arm รอยร้าวรอยดามไม่มีนะครับลูกค้าครับนี่แล้วก็ที่บุ้งกีแน่นอนจะมีตะขอยกน้ำหนักติดมาให้เรียบร้อยเลยนะครับตัวนี้นะบุ้งกีสวยเนื้อเต็มแบบนี้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปภายในหัวเก๋งกันบ้างลูกค้าครับแล้วก็เดี๋ยวมาลองขับ test นะฮะแรงปั๊มกับตัวเดินของเขากันนะครับชึบนี่เปิดเข้ามานะครับนี่สภาพหน้าตาภายในสวยๆแบบนี้เลยเบาะตีนโลโก้ CAT แบบนี้สวยๆนะครับแล้วก็หน้าจอของเขาจะเป็นหน้าจอสีแบบใหม่แบบนี้หมดเลยนะฮะนี่สวยงามดูง่ายนะครับกล้องหลังขึ้นชัดเจนแบบนี้เลยสวยมากๆนะครับอ่ะโอเคมาเดี๋ยวมาลอง test ปั๊มกันอันนี้ผมจะลองเป็นแบบว่ารอบต่ำสุดให้ดูนะครับลูกค้าครับนี่นะฮะรอบต่ำสุดเลยนะครับเดี๋ยวลองกดตัวให้ดูก่อนนะครับ นะฮะนี่นิ่มๆนะฮะลอยได้สบายๆไม่ต้องเร่งเครื่องช่วยเลยนะครับอ่าปั๊มแรงนะฮะแล้วก็พวก control ต่างๆของเขาเนี่ยก็แน่นอนใช้งานได้ครบดีหมดเลยนะครับเนี่ยกดเขาออกสวิงซ้ายขวานะครับบอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะตัวนี้นะครับนี่ตัวเดินนะฮะเดินหน้า ถอยหลังนะฮะนิ่มๆนะครับบิดตัวทีละข้างนะครับนี่สบายๆพร้อมใช้นะครับอ่านี่นะฮะตัวเดินสู้แรงดีมากๆนะฮะบอกได้เลยว่าพร้อมลุยนะฮะตัวเดินแรงปั๊มแรงนะฮะแล้วก็หน้าจอติดปกติแอร์การทำความเย็นมาเย็นพร้อมลุยพร้อมใช้เลยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะโอเคอันนี้เป็นสภาพรอบคันกับสภาพภายในของเขานะเดี๋ยวเราถัดขึ้นไปด้านบนกันต่อลูกค้าครับไปเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเจ้าคันนี้กันนะครับผมไป นี่นะครับผมพอเปิดฝาเครื่องยนต์ออกมานะลูกค้าครับเราก็จะเจอกับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยนะครับแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ CATERPILLAR นะฮะรหัส C สี่จุดสี่ นั่นเองนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวมาดูสภาพเครื่องของเขาใกล้ๆไปพร้อมๆกันนะครับ ครับบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะลูกค้าครับจุดรั่วซึมไม่มีนะครับตัวนี้นะแล้วก็เสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้แน่นนิ่มดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาในตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ด้านหลังสวยนะฮะไม่มีผุนะลูกค้าครับอ่าแล้วก็พวกจุดมอเตอร์สวิงแพลวนอนของเขาเนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยดีมากๆนะครับนี่จุดรั่วซึมไม่มีนะฮะตัวนี้นะครับแห้งสวยทั้งคันเลยนะครับโอเคอันนี้ก็จะเป็นการนะครับพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับสภาพเครื่องสภาพภายในนะแล้วก็เป็นการพาขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว CATERPILLAR นะฮะ สามหนึ่งสอง อี สอง คันนี้นะครับก็ได้เกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจนะฮะก็สามารถโทรเข้ามานะฮะติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนขวามือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าติดต่อเข้ามานะอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะฮะแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะฮะได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีเลยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้เนี่ยบอกได้เลยว่าแห้งสวยทั้งคันนะฮะจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแล้วก็พวกแรงปั๊มนะฮะเครื่องตัวเดิมของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับคันนี้นะและก็ในส่วนค่าตัวของเขาไม่แพงด้วยล้านกลางๆเท่านั้นนะครับอ่าสำหรับท่านใดที่สนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะฮะสำหรับวันนี้นะครับขอฝากไว้ที่นี้กับตัว CATERPILLAR สามหนึ่งสอง อี สอง คันนี้นะครับถ้าเกิดท่านใดที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe นะฮะให้ผมด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะครับสินค้าตัวใหม่ของเรานะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ